เออ เออกังฟู น้องผมจะเปิดโอริโอหาลายมิวอีกแล้ว Chapter two The Old Song
Oh, my head.
อืม ขวานเราอยู่ตรงนั้นนี่เอง โอ้เร็วเร็วเร็วรีบตื่นดิ ทุกคนดูแบต ผม
Well, I guess there's only one thing to do.
พรุ่งนี้เตรียม
Press on.
โอเค แค่นั้นแหละ
See if I can find a way out.
เพื่อนผมทำงานเสร็จแล้ว ใช่ มันคือวิชาวิทยาศาสตร์นั่นแหละ เฮ้ย อ๋อ ลืมไปต้องกดตรงนี้ เอ่อ แจ้งเตือนอีกแล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปดู เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จแค่นั้นแหละ เอ่อ เมื่อไหร่จะเจอแซมมี่วะ อ๋อโอ้แหลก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  แหลก อันนี้อ่านว่าอะไร แจ้งเตือนรัวๆเลยอ่า He will อะไรวะ
How did this place get so big?
มีตรงนี้อีกแล้ว พังได้ไหม เอ๊ะ โอ้ แค่นั้นเลย สวัสดีเจ้าแบนเด้เดี๋ยวพังให้แตกไปเลย นี่ อ่ะ พังนี้ด้วย โคตรกากเลย พังได้ไหม แล้วก็เจอแซมมี่ แซมมี่ แกอยู่ไหน
Hello? Excuse me, can you help me? Hello? Where the hell did he go?
เรียบร้อยผมมาเร็วเกินไป แซมมี่ยังพูดไม่จบเลย เก็บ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 กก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 เพิ่มพลังงาน นี่มันเก็บขวานลงได้ไหมเนี่ย อยากรู้จริงๆเลย มา
I need to get power to this gate somehow. Should be a couple switches nearby.
ทำไงวะ
Then maybe I can open it.
อ๋อแหลกแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้วโอ้ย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  New object อ่าแหลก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  super lag โอ้หวัดดีจ้า Bendy เออ Bendy เออช่วยบอกทีว่าเราต้องทำอะไรอ่ะ นี่ ไม่บอกกันตายไปซะ ต้องกดอันนี้เหรอ แล้วก็ไปกดอันนี้ต่อใช่ไหม ไม่ใช่ มันก็เป็นแค่รูปปั้น Bendy โง่ๆอ่ะ อ่า ทำอะไรต่อวะ พังไอ้เครื่องนี้เหรอ อ่าผมไม่รู้ต้องทำอะไรวะ กดตรงนี้แล้วยังไงต่อ เก็บน้ำหมึกให้ครบเหรอ บ้า ใครจะมันมี ใครจะไปมีภารกิจเก็บน้ำหมึกวะ ฮะฮะฮะ What the hell? อู้เจ๋งดีเนี่ย พี่จะให้ผมทำอะไรฮะ เฮ้ย มันให้เราทำอะไรเนี่ย เข้าไปในนั้นเหรอ จะบอกนะว่าต้องกลับไป ไม่ชอบแบบนี้เลย ก็เดินก็ยากไอ้บ้าเอ้ย ใช่ไหมต้องกลับไปใช่ไหม เดินยิ่งยากอีกให้กลับไปทำเพื่อ ตรงนี้เปิดได้บ่ มันเป็นเครื่องยนต์ทำเพื่ออะไรวะ จะบอกนะว่า ก็คือ มันก็เป็นตรงนี้แล้วอ่ะ พอลงมา อย่าบอกนะว่าเราสามารถกดตรงนั้นได้แล้วนะ บาทุกคนกลับไปที่เดิมกัน นี่ไง ก็วนเวียนอยู่ที่เดิมแบบนี้แล้วก็หาพังของกันแค่นั้นแหละ ได้ยัง แล้วมันให้เราทำอะไรวะ เออ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม เฮ้ย เกมบั๊กปะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้ย มันให้เราทำอะไรต่อ The Dancing Demon ได้ไปกระจู
แม่หนูได้ปิกาจู
เราต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย ฮะ Bendy จะบอกนะว่าต้องเก็บจริงๆ เมื่อกี้ผมก็กดอันนี้ไปแล้วนะ ตอนนี้เราทำอะไรต่อเนี่ย โอ้ ต้องมาวนอยู่ซ้ำๆอย่าบอกนะว่าต้องจบคลิปตรงนี้เลยอ่ะ มันจะจบคลิปเร็วไป ก็คือภารกิจผมยังไม่เสร็จเลย โอ้ย มันค่อยๆ มันค่อยๆทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาไปดูคลิป โอเค เดี๋ยวผมจะดูคลิปไปด้วยแล้วกัน เอาผมไปกด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Need to get power to this gate somehow. Should be a couple switches nearby.
อ่ะฮะ แล้วก็ยังไง ต่อ
Then maybe I can open it.
โอเค เมื่อกี้ผมไปกดสวิตช์ตรงนั้นแล้ว แล้วก็เยโอ ต้องกลับไปที่เดิมจริงๆด้วย กลับไปเลยฮะตอนนี้ กลับไปที่เดิมทำเพื่อหาอะไรวะ เอ้ามีสวิตช์ตรงนั้นด้วยเหรอ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวต้องเปิดสวิตช์หลายอันจัง โอเค ตอนนี้ผมรู้ภารกิจผมแล้ว ก็แค่ไปหาสวิตช์แค่นั้น หาสวิตช์แล้วก็กดแบบโง่ๆไปเลยอ่ะ ไปตรงไหนอีกบ่อ้าย อ๋อแหลกแหลกหยุดแหลกดิ อ๋อ นี่ไง ผมขอข้ามไปนะฮะ โอเค ตอนนี้เราเปิดครบแล้วแสดงว่าเราก็มาเปิดตรงนี้ได้แล้วสินะ yes ในที่สุด โอ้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  มีให้พังอีกแล้วเหรอไม่ชอบเลย
It's really dark in here.
เออ เพราะว่าที่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยอะ
The stairwell's flooded. If I'm gonna get out of here, I need to find a way to drain it.
โอ้โน ถ้าผมตายตอนนี้มันจะไม่ได้นะเนี่ย ขอร้องอย่าแหลกอย่าแหลก โอเค สวัสดี Bendy โอ้ย โอ้ยแลก อย่าบอกนะว่าไอตัวพวกนี้ ว่าแล้ว เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ ยังมีอีกเหรอ ไม่ชอบแบบนี้เลย เครื่องยิ่งแหลกๆอยู่ หมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ไหม หมดยัง ทำไมเพลงยังอยู่ น่าจะเหลือแค่ตรงนี้ โอเคมันน่าจะหมดแล้ว โอ้เพลง โคตรสนุกเลย Recording Oh my god ตรงนี้ไปไม่ได้ โอ้ถ้าไปเจอกับไอตัวไฟตัวนั้นนี่ผมไม่ไหวนะ monster แต่ละตัวอยู่ในนี้หลายอย่างผมยังเล่นไม่ค่อย มีให้ฟังอีกแล้วหรือ อะไร Unlock wall close
Well, there's the pump switch, all right. But that's one hell of a leak blocking the door, though.
แสดงว่าเราต้อง เปิดตรงนี้ใช่ไหม
If I could just stop the ink from flowing, maybe I can get in there. Better get it turn it
โอ้ เปิดได้ด้วย เก็บมาดิ เฮ้ย เปิดได้ไหม เปิดได้ อู้ Bendy ให้ผมมันทำอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าต้องขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ฟังยัง แซมมี่รอเล่นอีกแล้วเหรอ อืม ตรงนี้ลองทำอะไร ตรงนี้ ตรงนี้ผมฟังแล้ว เอ้ย เปิดได้ น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ เปิดได้แล้ว ที่เล่นสนุกเกอร์นี่หว่า เฮ้ย ขอเล่นหน่อย เฮ้ย ฟันสนุกเกอร์ได้ด้วย ไม่มีน้ำหมึก โอ้ โอเคทุกคนผมขอเจ็บจบคลิปแค่นี้ ไม่ใช่เจ็บดิ มาจบคลิปแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมไปหา เอ่อ ดูวิธีการออกจาก chapter สอง ลาก่อน Bendy ก่อนที่จะจบคลิป นี่ ฮะ อะไรอ่ะ แสดงว่า อย่าเพิ่งจบคลิป มันน่าจะยังมี secret อยู่ เมื่อกี้ก็ไปสับสวิตช์แล้ว ตรงนี้ก็เปิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทำอะไรต่อวะ มันก็ไม่มีอะไรนะตรงเนี้ย โอ้ มันไม่มีทางให้ไปเลยอะ Close
Punching in.
ก็จะแค่นี้ไหม โอ้ จบคลิปแล้ว แค่นี้ บ๊ายบาย